สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mister BT VR TV นะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างฟาร์มเหล็กครั้งที่สองนะครับ เพราะมันอุปกรณ์นะครับก็จะมี บล็อกหินแล้วก็บล็อกเอ็มเอ้ยก็จะมีไข่ เอ็น พี ซี เนาะแล้วท็อตแล้วก็น้ำโอเคมาให้เราเอาบล็อกหินครับมาตรงนี้ครับด้าน ด้านไหนก็ได้ครับมาแล้วก็วางไปประมาณ สักตรงนี้เนาะ ตอนกลางครับตรงนี้คือตอนกลางเนี่ยตรงนี้นี่ปุ๊บอ้าวกดไปเฉย เออชิบหายแล้วไม่เป็นไร โอเค ตอนนั้นได้ตรงตรงกลางเนาะ ตรงกลาง โอเคอย่างนี้เนาะแล้วก็วางไปอีกสามบล็อกนี่สามชั้นนี้เลย พอเราวางเสร็จทำให้เราเอาต่อบล็อกให้ถึงบล็อกไอ้ตรงนี้ครับนี่ขอวางก่อน แป๊บโอ้ย ตรงเนาะอ้าวไม่ใช่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ เนาะ มา โอเค วางไปเลย โอ้ย เข้าไม่ได้ เนาะ วันนี้ไม่พูดมากครับไม่เท่าไหร่ เปิดเพลงด้วย เนาะไม่พูดมากเปิดเพลงไปด้วยมาให้เราวางให้เสร็จก่อน ปึ๊บ เอา โอเค เป็นนึงขอเข้าไปก่อนมาให้เราวางเออท็อตหนึ่งอัน พอแล้วก็วางไปไปไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็น พี ซี ไปสองตัว โอ้ย ไม่เอา อันหนึ่งเอาดาบก่อนดาบ เอาดาบก่อน อืมซุ่มตัว โอเค โอเคเหมาะเหมาะแล้วเหมาะ โอเคพอเราวางอย่างนี้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเลยมา เราตัวอย่างให้รู้แล้วเนาะทำไปเลย อย่างนี้แล้วก็ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ เนาะอย่างนี้เนาะ มันจะอึดอัดกันเอ้ยมันจะอึดอัดกันนะถ้ารักกันแบบแบบเออ แบบเหมือนผสมพันธุ์เออมันจะรักกันนะแล้วก็มัน มันจะ เริ่มทยทยอยมี เรื่อยๆอะครับ แล้วเราก็จะได้เออ เอ็น พี ซี มาหลายๆตัว ถ้าทำฟาร์มเหล็กอย่างนี้ไปด้วย ถ้าใครทำแบบเอาถ้าใครทำแบบเออ แบบ เอาชีวิตรอดนะผมให้แนะนำให้ไปทำบ้านแถวบ้าน เอ็น พี ซี ครับ ถ้ามันเอามาแถวบ้านพวกเราบ้านเออ บ้านเอาชีวิตรอดของเราเนาะถ้ามันจะยุ่งยากครับไม่ไปแถวทำแถวบ้าน เอ็น พี ซี เนาะ มันจะง่ายกว่าบล็อกแหลก เห็นไหมเฮ้ย อ๋อ น้ำไม่เกี่ยว น้ำไม่เกี่ยว เสกไว้เอง แล้วหนึ่งท็อปปุ๊บ แล้วก็ หนึ่งสุ่ม โอเค โอเค พอดีเลย มา เราจะมาทำอีกสองด้านนะ มา เสียงน้ำไม่รำคาญชิบหาย เออ ไม่เป็นไรหรอก เป็นสัญชาตญาณของ เอ็น พี ซี โอเคเนาะ ทำให้เสร็จเลย โอเค วางให้หมดเลย จะเสร็จแล้ว ผมแนะนำอย่าเป็นบล็อกกระจก เอ็น พี ซี มันจะเห็นรอบๆด้านนะครับ มันห้ามเอาบล็อกเป็นกระจกครับ เพราะ มันจะเห็นรอบๆด้านแล้วมันก็จะ มันเออไอ้นั่นคนเลมก็จะไม่เกิดนะครับ แต่ถ้าเอาเป็นบล็อกหินเนี่ยก็ ก็ดีหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งวางจุดตรงนี้ ต้องไม่เสียงดังเหมือนเดิม ซุ่มตัว โอเค พอดีเลย โอเค หน้าสุดท้ายครับ มา ขอนอนก่อน นอน แล้วก็นอน เอื้อ ซอมบี้ ผมเปิดมอนเตอร์ไว้ก็ได้ โอเค หน้าสุดท้าย เออ ไปกินเร็ว ไปกินเร็ว เอาไม่เสร็จ เอาไม่เสร็จเนาะ ไหน อ๋อ ได้ เอ็น พี ซี ด้วย เห็นไหม มีควันด้วย เอ๊ะ ยัง ได้เหล็กยัง ยังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร วางให้เสร็จเร็วๆ เอ้ย ตีให้มันหมดไปเลย ระหว่างนั้นวางท็อตปุ๊บ แล้วก็ใส่ เอ็น พี ซี สองตัว เออ สมุดอะไรมั่ง ก็มีสมุดอะไร หนึ่ง เบอร์หนึ่ง โอ้ กาก เออ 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 มันออกไปได้อะ เออ วางเสร็จกัน โอเค วางให้เสร็จไปเลย โอเค แล้วต่อไป เอ็น พี ซี ครับ หนึ่ง ชึบ อ้าว มีซ้ำกันนะ โอเค มีเวลไหมเนี่ย ไม่มี เอ็น พี ซี ไม่มีเวลครับ โอเค พอดีเลย เอาผิด โอเค ก็เสร็จแล้วเนาะ ฟาร์ม ก็เสร็จแล้วเนาะ ฟาร์ม เออ ฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครอยากตกแต่งก็ตกแต่งเลยนะครับ มา ต่อไปก็ให้เอาท็อตนำมาวางตรงนี้ เพื่อความสว่างสวยงาม โอเค โอ้ย ถ้าใครอยากเอาเป็นกระจกทั้งหมดเลยก็เอาเป็นไปเลยนะครับ ไม่ว่ากัน โอเค ไงเจ้าซอมบี้ เจ้าไม่รู้ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวดูก่อนใต้ล่างมีอะไรบ้าง แต่ไม่มีโกเลมครับ ยังไงก็ต้องเกิดอยู่ดี เพราะประตูบานมันเยอะ แล้วก็มี เอ็น พี ซี ด้วยครับ สูตรนี้ก็ผมก็ทำเองนะ ผมไม่ได้ลอกเลียนแบบจากใครนะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งผมตอนเดี๋ยวแถวๆนี้ก่อน เอ๊ะไม่มีเนาะ นั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเสมอครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ ยู โฟร์ Channel ด้วยนะครับ ให้ถึง สามสิบ Subscribe พอนะครับ ผมจะดีใจมากครับ เราจะได้หน้าแรก หน้าช่องอะไรพวกนี้ครับ นั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ